สวัสดีศรีอนุสรณ์ครับ คุณกำลังฟังรายการ ครูจุมพล ชวนคุณคุย PODCAST รายการที่เชิญชวนทุกท่าน ในฐานะสมาชิกของ community ศรีอนุสรณ์มาร่วมแชร์มุมมองการใช้ชีวิตของวัยรุ่นวัยเรียน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียน หรือการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพสังคมและวัฒนธรรม ได้อย่างเหมาะสมตามบริบทของสังคมไทย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธันยพร ทักษิณาจารี วันนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับการทำ social detox นะคะ ในยุคสมัยเนี้ย คนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วเกี่ยวกับการทำ social detox ว่ามันคืออะไร และทำกันยังไง แต่วันนี้เราก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับการทำ social detox นะคะ การทำ social detox เนี่ย มันเป็นการบำบัดเราออกมาจากโลกโซเชียลมีเดียหรือการที่เราบำบัดอาการเสพติดโซเชียล ซึ่งส่วนใหญ่เขาก็จะทำกันหลังจากที่เรารู้สึกว่า เอ้ย มีความรู้สึกที่แบบว่า คิด negative เกี่ยวกับตัวเองมากยิ่งขึ้น หลังจากที่เราเสพสื่อโซเชียลมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ อย่างเช่นเราไปเห็นคนอื่นๆ แล้วเราก็จะรู้สึกเริ่มเปรียบเทียบกับตัวเองแล้วว่าเราอะทำดีหรือยัง เราทำแค่เนี้ยมันดีพอหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะกลายเป็นความคิดเชิง negative ขึ้นมาทำให้ อันเนี้ยเป็นสัญญาณที่ว่าเราควรจะมาเริ่มทำ social detox กันแล้ว ซึ่งการทำ social detox เนี่ยมันก็จะเกี่ยวกับสารในสมองด้วยก็คือสารหลั่งความสุขของเรามันจะมีชื่อว่าโดพามีน มันจะชอบหลั่งออกมาตอนที่เราแบบว่ามีความสุขกับการทำกิจกรรมอะไรบางอย่าง อย่างเช่น ตอนที่เราเล่นโทรศัพท์เงี้ยค่ะ เรามีความสุขกับการแบบว่าได้ไถดูคลิปไปเรื่อยๆ แบบคลิป Reels คลิป TikTok อะไรเงี้ยค่ะ ดูไปเรื่อยๆ แล้วเรา ไอสารอันนี้แหละค่ะ มันก็จะหลั่งออกมาสารโดพามีนตัวเนี้ยทำให้เราเสพติดการดูโซเชียลมากยิ่งขึ้น แล้วเราก็ดูมันเยอะขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน แล้วก็กลายเป็นว่าเริ่มเปรียบเทียบตัวเอง เพราะฉะนั้นการทำ social detox ก็จะเป็นหนึ่งในตัวช่วย ที่จะทำให้เรา กลับมาอยู่กับตัวเองมากขึ้น ใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น ซึ่งส่วนใหญ่เขาก็จะทำกัน นานอยู่เหมือนกันค่ะ ถ้า แบบว่าคนที่เคยดูเกี่ยวกับ social detox หรือเคยศึกษาเกี่ยวกับมันเนี่ย ก็จะเห็นว่าชาวต่างชาติเนี่ย เขาจะใช้วิธีนี้กันเยอะมากๆ แล้วเขาก็จะมีสอนเกี่ยวกับว่าการทำ social detox เนี่ยจะเริ่มทำยังไง คุณควรจะเริ่มจากตรงไหน ซึ่งส่วนใหญ่เขาก็จะทำกันเป็นเดือนๆเลยแบบ30วันหรือ40วัน หรือบางทีอาจจะเดือน2เดือนเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่เขาก็จะทำกันเป็นแบบว่า จะหยุดพักโซเชียลไปเลย หรือถ้าให้ดีก็คือ ห่างจากโทรศัพท์ไปเลย ไม่แตะโทรศัพท์เลย อาจจะมีแค่แบบดูโทรทัศน์ ซึ่งส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ทำกัน <laughs> อะไรเงี้ยค่ะ ก็ดูแค่ ใช้เวลาว่างกับตัวเอง อย่างเช่นอ่านหนังสือ เล่นเกม puzzle เป็นพวกแบบบอร์ดเกม หรือการต่อเลโก้อะไรเงี้ยค่ะ ใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น แทนที่จะอยู่กับ โซเชียลมีเดีย นั่นแหละค่ะ คือวิธีการทำ social detox
ท่านเป็นผู้หนึ่งใช่หรือไม่ที่มีไอเดียเจ๋งๆ มุมมองความคิดสุดล้ำ และอยากส่งต่อเรื่องราวดีๆเหล่านั้นให้แก่ผู้อื่น ถ้าใช่ ท่านคือคนที่เรากำลังมองหา ร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา เพียงแค่บอกเล่าเรื่องราวต่างๆ พร้อมบันทึกเสียงของท่าน ส่งมาที่อีเมล jumpon.ku@siya.ac.th เท่านี้เรื่องราวดีๆของท่านก็จะถูกส่งต่อเพื่อเป็นประโยชน์ให้แก่ผู้อื่นต่อไป